สวัสดีครับ วันนี้ MaxOnTour นะครับ ก็ได้มีโอกาสมาจากวัดลำปางนะครับวัดทุ่งฮั้วนะครับ อำเภอวังเหนือ เดี๋ยวตั้งในนะครับ ก็จะมีประเพณีแบบพื้นเมืองบ้านเฮานะหลังจากออกพรรษาแล้วนะครับ ก็จะมีงานผ้าป่ากฐินนะฮะ เดี๋ยวจะไปดูขนบธรรมเนียมประเพณีของบ้านเฮาอ่ะว่า เปิ้นมีอย่างพ้องของพี่น้องชาววังเหนือนะครับผมเดี๋ยวไปกันเข้าไปดูนะครับ หลังจากที่ว่าออกพรรษาสำหรับบ้านเฮาแล้วนะครับ
บุญช่วยให้อายุยาวยืนมั่น
ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นงานบุญแล้วนะครับ ก็คือกฐินผ้าป่านะฮะ
บุญช่วยเสริมให้พลังอย่างสูงค่า
อย่างเนี้ยวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาที่วัดตุงหัวนะครับของอำเภอวังเหนือนะครับ
บุญช่วยนำส่งเสริมให้ปัญญา
ก็หลายๆวัดครับไม่ใช่ว่าเฉพาะวัดนี้วัดเดียวนะครับหลายๆวัดก็กำลังบูรณะนะกำลังก่อสร้างสิ่งต่างๆกันนะครับ
บุญช่วยพาสู่ตระกูลสมบูรณ์สัน บุญช่วยพาโศกโรคไก่ร่าง
บางที เราบ่มีโอกาสเราก็ใช้โอกาสเนี่ยครับหลังจาก
บุญช่วยให้ไก่ทุก พบสุขสันต์
ออกพรรษาแล้วนะครับเราก็มาร่วมกันทำบุญ
บุญช่วยให้สดชื่นทุกคืนวัน
เดี๋ยวไปทำบุญด้วยกันครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูทางใน
บุญช่วยให้รับขันอันสลาย
เป็นได้ห้องนะครับ สวัสดีครับ
เนาะสหธรรมิกวัดสวน
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
อานิสงส์ตานมีแสนมากตื้อพระได้นุ่งผ้าครัวใบ ศรัทธานาบุญเจ้าภาพของใสเจตนาบารมีเปิ่นบอกว่าการทำบุญมันมีลำดับเป็นขั้นเป็นตอนการทำบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายการทำบุญให้กับคนยากไร้นะ
ขนมเส้นวังเหนือ เนี่ยขนมเส้นน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว <laughs> หอมนี่น้ำเงี้ยวแต่นี่นะ หอมจะมีกินแบบเหมือนมี เต้าเจี้ยวหรือว่าถั่วเน่านี่ใส่ถั่วเน่าครับเนี่ย ใส่ถั่วเน่าครับเนี่ยไม่ใส่เนาะ ไม่ใส่ถั่วเน่าใส่เต้าเจี้ยวเนาะ อร่อยอร่อยผมเส้นแม่พลอยวังเหนือ <laughs> ไปเนาะฝนตกแล้ว
<laughs> ใจเย็นๆทำบุญต้องใจเย็นๆนะ หิวข้าวก็ต้องไม่หิว
สกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท จามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตติส
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยินยอมให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งมีจีวรอันเก่าทำกฐินกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้
พระวัชรพงศ์พุทธญาโน เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับ ก็จะมี พระ 5นะครับ เนาะ ครับขอเรียนเชิญทางผู้ใหญ่ บุญแต่งเน้นลูก ถูกต้อง